สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเด้อ ทุกคน มื้อนี้เกสรก็อยู่ที่เฮือนคือเก่า มื้อนี้เกสรก็มีข่าวดีเนาะทุกคน มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นโอนเงินมาให้เกสร 1,500 บาท เพิ่นโอนมาให้วันที่ 16 หาเกก็ไปเอามื้อวานนี้วันที่ 17 เนาะ เกก็ได้มาแล้วจ้ะ นี่ทุกคน 1,000 นี่เกเอาเป็นเงินบาท ส่วน 500 นั้นเป็นเงินกีบ เพิ่นหักค่าธรรมเนียมก็ยังอยู่ 320,000 เนาะจ้ะ โอ้ย เกกะดีเจอแฮงๆ จ้ะ เกขอขอบมกขอบเจอเพิ่นหลายๆ เด้อ FC ทางหนองคายพู้นแหละจ้ะ เฮ้อเพิ่นร่ำรวยเด้อ เฮ็ดเผอกะเฮ้อสุขภาพแข็งแรง เฮ้อเพิ่นอันสุขกายสบายเจอเด้อจ้ะ นี่ทุกคน ขอขอบมกขอบเจอพี่ FC เพิ่นหลายๆ มาบ้านเกกะพอดีมาฮอดกะอันซื้อแนวอยู่แนวกินมาสู่อีแม่อีพ่อกิน นี่หลานๆ เกก็อยู่ทางหลังเกทุกคน อันนี้ก็มันก็สิฮอดประมาณ 5 โมงแล้วเนาะ จากนั้นก็สิไปนึ่งข้าวต่อพี่น้อง บรรยากาศภายในบ้านเกสร ทางพู้นสิเป็นร้านขายเครื่องขายขนม อีแม่ขายขนมกับขายน้ำแข็งใส เพื่อเด็กๆ ทางโรงเรียน นี่ทุกคน เกสิพาทุกคนไปเบิ่งแถวโรงเรียนก่อนเนาะ แถวโรงเรียนประถมบ้านเกสร และสิมานึ่งข้าวยามแลง นี่จ้ะทุกคน ฝั่งขวานี่สิเป็นทางเฮือนเกเนาะ จียอนก็สิย่างข้ามโหนี่มาโรงเรียนนี่แต่ละมื้อ นี่สิเป็นสางข้าว สางน้ำมัน ป้อนข้าวเฮ็ดกิน เฮือนนักเรียนเฮ็ดข้าวเป๊ะเฮือนนักเรียนแต่ละมื้อเนาะทุกคน ข้าวเป๊ะก็คือข้าวต้ม อันนี้สิเป็นห้อง ป.5 แถวบ้านเกเฮ็ดบ่ทันแล้ว สะก็ก่อดินบล็อก แต่ว่าทางเทิงก็สงสัยแบบปะไว้เถอะ อากาศมันห้าว ลมพัดมันจั่งเย็น แล้วก็งบยังสร้างบ่พอ นี่จ้ะ เดินกว้าง อันนี้ก็เป็นโรงเรียนสร้างแต่เหิงพู้นเนาะ เกสรก็ตอนยังน้อยก็มาเรียนอยู่นี่แหละจ้ะทุกคน เดินหากว้างแปะกับทางเลย นี่คือบ้านนาเด้อ คันเพิ่นได้มาก็เฮือนเกสรก็อยู่ติดโรงเรียนนี่เลยเด้อ พี่ๆ FC ผู้ใดเยอะมาเยี่ยมยามกะ นี่จ้ะทุกคน นก กุ๊ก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  ตูบเพื่อพ่อแม่นักเรียนนั่งท่าลูกท่าเต้า เฮ็ดแต่เหิงเลย มันกะเยอะ เยอะล้นเยอะคูไปแล้วบางตูบกะ โรงเรียนก็ยังสร้างมีแล้วเนาะจ้ะ ฝั่งนี้ก็คือยังเอาดินจี้ก่อ แอ้มก็ยังบ่มีอันแอ้ม นี่ นี่ ภายในห้อง เสียงจักจั่นก็ฮ้องแล้วได้จ้ะทุกคน จักมื้อละเกสิไปติดจักจั่นเธอเบิ่งเด้อ จุ๊กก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 ุ๊กเฮอ กุ๊ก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 เฮอ ไม่ได้เอาเข้ามา อันนี้ก็นะเป็นไก่โรงเรียน หลายแฮง ทางนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดสวน สวนผัก ห้องน้ำ ว้าว ล้างสบู่ หมดแล้วจ้ะ โรงเรียนบ้านเกสร อันนี้เป็นบ่อนเฮ็ดกิน ของแม่ครัว เวลาต้มข้าวให้น้องนักเรียน จ๊ะเอ๋ สิส่องเข้าไปเนิก่อนเด้อ สิมีถ้วยโบ่ง แล้วก็เข่ง หม้อ โฮงเฮียนบ้านเกก็ส่ำนี้ บัดนี้เฮาสิไปนึ่งข้าวกันต่อเนาะพี่น้อง ตะเว็นก็จะตกละ ย่านเพอโอน ย่านเพออีแม่ มีข่าวดีสิมาบอก
ข่าวดีพี่เลอ ผู้บ่าวจะมาขอบ่
<laughs> ว่าไปเลย บ่มี มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นโอนเงินเพื่อเฮา 1,500 บาท
โอนมาอีกแล้ว
เออ โอนมาเฮอมื้อซืนนะ เฮาสิเฮ็ดคลิปขอบเจอเพิ่นนะ เฮาเฮออีแม่ซะเลยนี่ 300,000 เด้อ เอา แล้วก็ 1,000 นะ เฮาสิไปแตะซื้อแนวอยู่แนวกินมา กินในเฮือนในซานนี่
ขอบใจเด้อ
ขอบเจอ
ขอบเจอเด้อ
แม่มาพี่เลย
ได้เงินซื้อแพมเพิร์ส ซื้อนมให้หลาน
มื้อนี้ขายเครื่องได้เท่าไหร่
วันนี้ได้วาง 200,000
200,000 เทียบเงินกีบเด้ซะ ประมาณ 300 บาท 200 กว่า
200 ปลาย
200 กว่าเนาะ
เครื่องมีหลาย หลานกินหมดละ
<laughs>
ทั้งเหยียบทั้งยำหมดละ
บ่เป็นพี่เลอ เด้หลานกะ
เอาขวาที่มืด
โอ้ บ่ได้ดื้อเลยเนาะหลานนี่ ไปนึ่งข้าวนำแม่นางไป ไปนึ่งข้าวนำแม่ลาไป
แม่ก็ได้เงิน ได้เงิน ได้เงิน ดีใจเด้
ดีเจอบ่
โย่
อีก 1,000 เฮาสิแตะไว้ซื้อกินมื้อหน้า มื้อนี้มันค่ำละ แล้วสิไปหานึ่งข้าวต่อก่อน
ขอบใจเด้อ
อันนี้มากล้องพี่เลย กล้องอยู่พี่ <laughs> ยิ้มแฉ่งเลยนะคุณแม่ <laughs>
แต่หน้าก็เหี่ยวมาเลยนี่
เหี่ยว
บ่สบายมื้อนี้กะ
แดดแฮงนะแม่เนาะ
ไฟแฮง ไฟใน แข่งแดดโหดมาคือมันมื้อวานนี้
แล้วจะพาไปเบิ่งสวนมะเขืออีแม่ก็เหี่ยวละ
ตายหมดละ แมงแดด แมงมาเฮ็ดหมดละ
ทุกคน บัดนี้เฮาสิมานึ่งข้าวกันเด้อ กิน นึ่งข้าวกินแลงกันเนาะ อันอ้อยเฮาก็หมด มันจิติดบ่นี่ ค่ำปานนี้ก็ยังฮ้อนอยู่ ฮ้อนแท้ นี่ทุกคน เฮาสิมาค้างแนวนี้เด้อ นึ่งข้าวอยู่แถวบ้านเฮาก็ประมาณนี้ ค้างหดข้าว นี่แล้วเนาะ บัดนี้เฮาสิไปหาเกือเป็ดเกือไก่ต่อพี่น้อง แล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งสวน สวนอีแม่ สวนมะเขืออยู่ทางอันเนิทุกคน มาเบิ่งกันว่ามันเป็นแนวเลอตอนนี้เนาะ เบอร์มันเยอะแฮมทุกคนเอ้ย เป็ดก็ยังบ่หลาย สี่ห้าโต มากินข้าวเป็ดเอ้ย กินข้าว กินข้าว ไปทุกคนลุยกันต่อ เฮาสิเฮาไปเบิ่งอยู่คอเห็ดนี่เด้อ ว่าสิมีพีเหลือกิน โอ้ เบต้น เบไม้แม่หลายอีหลี พีเหลือเด้ อันนี้เนาะ หน่อไม้เพิ่นเด้ ติดหมดละ โอ้ นี่จ้าทุกคน เห็ดนางฟ้า เอาปิดไปอันนึ่งกินมื้อแลง มีแต่ดอกน้อยๆ งามๆ ป้าทุกคนเอ้ย เป็นตาแซ่บแฮงบ่ แต่ว่ายามนี้ในเห็ดบดก็ออกหลายแล้วจ้ะทุกคน เห็ดบดเห็ดขาว เห็นเขาไปหาอันแกงในแถวบ้านนะ แต่ว่าเกเขาบ่ได้ไป ยังบ่มีเวลาไปเลาะเบิ่ง โอ้ หั้นนะ ทางนี้ก็ออกแล้ว นี่ดอกน้อยๆ เป็นตากินเลย อันนี้เกสิเก็บเอาไปนึ่งเสิร์ฟผัก ทางนี้ก็มี ให้มันบ่ออกหลาย ถุงเห็ดประมาณ 500-600 นี่ทุกคนนะ ฮ้อนอีหลี ฮ้อนอีหลี โอ้ เอานี่ ยังบ่ทันเอาติบข้าวมาติ โอ้ ลืมละ ปาด อ่ะ ข้าวถือแห้งฮ้อน ฮ้อนจริงๆ ค่ะ อึบ อ่ะ ฮ้อนนะดิ นี่ทุกคน กินข้าวแลงเฮาติ๊บหนึ่ง เหมือนครอบครัว เต็มติ๊บเลย ไปทุกคน เกสิพาทุกคนเฮาเบิ่งสวนมะเขืออีแม่ต่อว่ามันเป็นอะไร แต่มันเป็นพยาธิที่อันนี้นะ หมากมันสวยงามอยู่ เบอร์มันนะแห้งหมดแล้วพี่ๆ นะ โอ้ยเนาะนะ เบอร์แห้งหมดเลย เก็บไปนึ่งกิน ອ້າໂຕ ສວນອີ່ແມ່ຂ້ອຍ ມັນຄືແຫ້ງຄັກແທ້ໂຕນີ້. ທຸກຄົນ ຄືເປັນແນວນີ້ຫັ້ນນະ. ມະເຜັດກໍເປັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພໍດີກິນເລີຍນີ້. ໃຄແນ່ແຕ່ຕົ້ນມະເຜັດມັນບໍ່ເຫົ່າ. ເດັດຜັກບົ້ງໄປໂລະນຳ ກຳລັງງາມເລີຍຈ້າທຸກຄົນ. ອີ່ແມ່ເພິ່ນກໍເອົາຫຼານນຳ ທັງຫົດສວນນຳ ກະບໍ່ທຳມະດາເດ້ ອີ່ແມ່ຂ້ອຍກະ. ນີ້ ຜັກບົ້ງງາມໆເລີຍ. ກິນສອງສາມຄົນໜຶ່ງທຸກຄົນເອີຍ ພໍແລ້ວ. ອັນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ໄປແລ້ວເນາະ ເຄື່ອງທີ່ເຮົາຊິໜຶ້ງມື້ນີ້ ມີຜັກບົ້ງ ມະເຂືອ ແລ້ວກໍເຫັດ. ສ່ວນທີ່ເຫຼືອສວນເຮົາ. ກວ້າງເຕີບທຸກຄົນເອີຍ. ກ່ອນຊິໄປໜຶ້ງຜັກ ຄົນມາແວະເບິ່ງໜໍ່ໄມ້ກ່ອນນີ້. ປາດໂຕ ເປັນຕາແກງອີ່ຫຼີ. ຜູ້ເລີ ພີ່ໆ ຜູ້ເລີຢາກກິນບໍ່ເນາະ ແກງໜໍ່ໄມ້ນີ້ ກຳລັງງາມເລີຍທຸກຄົນ. ໂອ້ ອ້າໂຕ ແໜງນັ້ນກະເປັນຕາແຊບອີ່ຫຼີ. ມາເດີ ມາເດີພີ່ທຸກຄົນເອີຍ FC ທາງຝັ່ງໄທ ໃຫ້ຜູ້ໃດຢາກກິນແກງໜໍ່ໄມ້ເດີ ມາແວະຫາເກສອນເດີ. ກຳລັງງາມເລີຍ. ນີ້ທຸກຄົນ ໄດ້ລະສາມຢ່າງ ມະເຂືອ ເຫັດກັບຜັກບົ້ງ. ກິນແລງເຮົາບໍ່ມີຫຼາຍ ປະມານນີ້. ນີ້ຈ້າ ຖ້າແຕ່ສຸກແລ້ວກະເສັດແລ້ວ ອາຫານວັນນີ້ເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນຈ້າ ຕອນນີ້ກໍເຮັດກິນແລ້ວແລ້ວເນາະ ມີປົ່ນປາ ອັນນີ້ຂອງປົ່ນປາຕົ້ມເປັນໂຕ ແລ້ວກໍແຈ່ວໃສ່ຂ້າງໜຶ່ງ ແລ້ວກໍໂລະຜັກຂອງອີ່ພໍ່ ແລ້ວກໍໜຶ້ງຜັກຂອງເກສອນໄປເກັບຄ່ຳນີ້ ແລ້ວກໍເນາະ ລູກຊີ້ນຂອງເດັກນ້ອຍ ແລ້ວກໍມະເຂືອກັບ. ມາເດີທຸກຄົນເດີ ກິນເຂົ້າແລງນຳເກສອນຈ້າ. ບາຍບາຍ ເຊີລິນ ບາຍບາຍ. ຝາກກົດຕາມເຮີ ຝາກກົດຕິດຕາມເຮີເກສອນແດ່ເດີ ສະໜັບສະໜູນເກສອນແດ່ເດີ ໂດຍການບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ ວ່າດູລອຍ. ບາຍບາຍດູຊະ.
ບາຍບາຍ.
ສະໜັບສະໜູນໂຄສະນາ.